เพื่อนๆเห็นปะ Baidu เขาจะเขาจะยังไม่ค่อยขึ้นนะฮะ นะฮะเห็นปะมันไหลลงมาต่อเนื่องนะครับเนาะ นะครับแล้วก็นี่ เห็นปะมันเริ่ม มันเริ่ม break flag ตรงนี้มาแล้วเห็นปะมันเป็น channel flag ลงมาเนาะนะครับอ่าหนึ่งสองสาม เอ้ยโทษหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมมันกำลังจะทะลุนะครับแล้วแล้ววันนี้ Pre-Open เนี่ยนะครับเดี๋ยวตอนกลางคืนเปิดอันนี้มันเป็นเอ่อเอ่อตัวที่อยู่ในอเมริกาเนาะนะครับมันเปิด เก้าสิบสองจุดหนึ่งสอง คือ break break เรียบร้อยนะเบรกตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะโทษ นะครับ เป็น trend line ตรงนี้ นี่ นี่เบรกแล้วนะฮะผมเอาเป็นสี สีขาวให้เพื่อนๆเห็นดีกว่านี่เห็นไหม นะครับเห็นไหมแท่งเบรกนะครับคือเบรกไปแล้วแหละแล้วมันพยายามจะยืนมียืนไม่อยู่บ้างพยายามจะแบบจะยืนให้ได้เนาะแต่วันนี้เปิดเปิดเปิดข้ามเลยนะเปิดข้ามเลยนะครับแสดงว่าเฮ้ยตรงเนี้ย ถ้า ถ้าวางแผนเนี่ย แพ้แพ้น้อยเพราะอะไรครับ หลุดกลับลงมาที่โลใหม่ก็คือจบนะครับแสดงว่ามันยังมันยังเล่นในกรอบ channel กันอยู่นึกภาพออกไหม เนี่ยอ่ะ สมมติถ้ามัน fail ตรงนี้นะครับแสดงว่ามันเล่นมันมันกลับมาเล่นในกรอบใหม่ซึ่งแน่นอนนะครับเราวางแผนได้ นะครับวางแผนได้เลย ถ้าเป็น risk reward นะครับสมมติเราซื้อซื้อเบรกใช่ไหม เราก็ต้อง stop ตรงที่มัน มันเอ่อที่มันมันไม่เคยทะลุอ่ะวางไว้วางไว้แถวๆประมาณสัก แปดสิบแปดจุดสองหก ก็ได้นะครับหรือ เอ่อ แปดสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ก็จะเสียแค่เห็นไหม หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเห็นปะนะครับแต่ถ้า reward ล่ะ เฮ้ย แล้วถ้ามันขึ้นไปล่ะเห็นปะมี gap ตั้งหลาย gap นะมี gap ตั้งหลาย gap นะครับเนาะเออนะฮะอ่ะสมมติมองแบบ conservative หน่อยอ่ะเอาแถวๆนี้ก่อนก็ได้นะอ่ะสมมติเอา อ่ะวัดวัดแบบ Fibo เลยก็ได้อ่ะ นะครับจาก high ตรงนี้เนาะ ไปถึงล่างตรงนี้ นะครับ การขึ้นเนี่ยอ่ะก็จะมี หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เป็นแนวต้านแรก แนวต้านสองอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่านไปเนาะเห็นไหม เอ่อ ถ้าต้านแรกนะครับคุณจะได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แลกกับการขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ risk reward เกือบสองเท่าอ่าอันนี้ก็คือคุณก็ต้องไปปรับลดจุดเข้าหรือแนว stop loss เอาเองเผื่อเผื่อให้ risk reward ให้มันได้หก สองเท่าตามตามทฤษฎีเนาะนะฮะแต่ถ้าใครแบบโห เอ่อโลภมากหน่อย <laughs> นะครับเออเฮ้ยแต่ถามว่าโลภมากได้ไหมคุณก็ต้องไปประเมินนะว่าไอ้หุ้นตัวเนี้ย ดีไหม ผมผมผมได้ยินมาว่า เอ่อมีเซียนท่านหนึ่งชอบมากนะหุ้นตัวเนี้ยนะฮะแล้วก็มีการเติบโตที่ดีนะครับทำธุรกิจ เอ่อเขาคือเขาอยากเป็น อยากเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ บริษัท Apple <laughs> เอางี้ดีกว่าบริษัท Apple ในจีนเออเขาเขาเขาจะอย่างเงี้ยเออมีเขาเรียกว่ามี iOS เป็นของตัวเองนะซึ่งก็ขายอยู่ในจีนเออประมาณนั้นเนาะนะฮะเนี่ย ถ้าใครโลภก็อาจจะไปดูพื้นฐานนิดนึงนะฮะแล้วก็ คุณถ้าคุณเข้าได้เปรียบเนาะ อ่าคุณรันคุณก็ทำ trailing stop ขึ้นไปนะเนี่ยถ้าไปหวังเอ่อแนวต้านที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า บวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แลกกับการขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ risk risk reward มันจะได้ สี่จุดสองเจ็ด เท่านะนี้ต้องบอกว่า ดีมากๆสวยมากๆนะครับ นะฮะถ้าเบรกแล้วไม่ลงมาได้นะฮะจะถือว่าดี นะฮะ อ่ะแนว stop loss ตรงนี้นะครับผมให้เป็นเส้นเป็นเส้นสีแดงเอาไว้นะเห็นไหม คือหลุด หลุดคือเลิกเพราะว่าคุณรู้แล้วมันต้องลงไปตาม channel ถูกปะเนี่ย channel ที่ตีไว้ให้นี่เห็นไหม เราก็ไม่เอาไงเพราะว่าโอ้โหถ้าคุณปล่อยนี่คือโอ้ยลงไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือไม่ไหวใช่ไหมนะครับเนาะอันนี้คือตัวแรกนะครับสำหรับคนที่มาดูไลฟ์ <laughs> นะครับเออนะใครใครชอบกดกดเอ่อกดหนึ่งให้หน่อยนะไบดูนะครับ